จริงๆแล้วที่ผมมาเช้าวันนี้เพราะผมนอนไม่หลับนะครับ <laughs> ครับท่าน ท่านผู้บริหาร บี เอ็น ไอ Thailand ครับพี่น้องนักธุรกิจ บี เอ็น ไอ Go-Getter ที่น่ารักทุกๆท่านครับก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับวันนี้ที่ ทำในสิ่งที่ตัวเองรักคือความชอบชอบในสิ่งที่ตัวเองทำคือความสุขเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่วันนี้ผมได้นำเสนอสิ่งที่ผมรักและชอบให้กับพี่น้องที่อยู่ในห้องนี้ได้รับฟังนะครับ ทุกๆท่านมีความฝันไหมครับ เขาบอกว่าความฝันที่ทำเป็นจริงได้เขาเรียกว่าเป้าหมายในชีวิตผมก็เป็นคนที่มีความฝันนะครับจากเด็กบ้านนอกครับ นะครับที่ต้องการก้าวผ่านความยากจนครับแล้วก็ผลักดันตัวเองจนทำในสิ่งที่ตัวเองรักและชอบเป็นวิทยากรและก็อาจารย์พิเศษมหาลัยครับ แล้วก็ปัจจุบันครับ ผมได้รับคัดเลือกและก็ได้รับทุนนะครับ ให้เป็น Happy Ambassador นะครับของโครงการ Happy Life Happy Thailand นะครับจาก Thailand Coaching Academy ซึ่งทำหน้าที่ส่งต่อความสุขให้กับคนไทยในพื้นที่ตัวเองรับผิดชอบ หนึ่งพัน คนนะครับภายในปี หกสาม นะครับครับ ประสบการณ์การฝึกอบรมของเรามากกว่า สิบสอง ปีครับที่เราทำอยู่นะครับ กิจกรรมเป็นหลักเวลาพักค่อยไปเรียนนะครับตลอดกว่า สิบสอง ปีครับมากกว่า หก ปีที่ผันตัวเองจากอาชีพพนักงานประจำนะครับมาประกอบเดินสายเส้นทางที่ตัวเองรักนะครับก็คืออาชีพการพัฒนาบุคลากรเราได้รับเกียรติจากหน่วยงานต่างๆมากมายได้รับความไว้วางใจนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานต่างๆนี้เป็นส่วนหนึ่งครับและในวันนี้ผมอยากจะนำเสนอหลักสูตร Smart Team to Smart Service ภาษาไทยไม่ต้องแปลนะครับเพราะแปลยากเหลือเกินนะฮะให้สละสลวยครับ ผลงานล่าสุดครับเราได้รับความไว้วางใจจากโรงพยาบาลโอเวอร์บุ๊กเชียงรายครับโรงพยาบาลเอกชนซึ่งอยู่คู่กับจังหวัดเชียงรายมามากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบปีครับ ได้รับความไว้วางใจจัดอบรมหลักสูตรดังกล่าวหกรุ่นบุคลากรทุกระดับมากกว่าเจ็ดร้อยคนครับและที่สำคัญครับเสียงตอบรับจากผู้บริหารที่เราได้รับคือบรรยากาศการทำงานที่ดีนะครับด้วยบุคลากรมากกว่าเจ็ดร้อยคนครับพนักงานบางคนไม่รู้จักกันเลยเกิดจากการ ได้ทักทายนะครับผลการประเมินการฝึกอบรมมากกว่าหกรุ่นที่ผ่านมาครับหนึ่งต้องการให้มีการจัดกิจกรรมนี้อีกสองครับต้องการวิทยากรท่านเดิมนี่คือความภาคภูมิใจของเรานะครับแล้วก็เราเป็นปีแรกที่เข้าไปและผลการฝึกอบรมระดับความพึงพอใจนะครับมากกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งหกรุ่นครับแล้วก็ อันนี้เป็นข้อคิดเห็นแล้วก็การแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกิจกรรมการฝึกอบรมหลักสูตรดังกล่าวนะครับที่แสดงผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆมากมายนะครับ ครับ looking for ครับบริษัทเอกชนที่ต้องการจัดสัมมนาประจำปี นะครับแล้วก็ looking for ครับ จี เอ็ม หรือ เอช อาร์ Manager ชัยนารายณ์ริเวอร์ไซด์หรือโรงแรมทหารที่กำลังเปิดใหม่นะครับคำพูดเปิดการสนทนาครับมี บริษัทมีแผนจัดฝึกอบรมประจำปีไหมนะครับมีรู้หรือไม่ครับค่าใช้จ่ายการจัดฝึกอบรมพนักงานสามารถลดหย่อนภาษีได้ร้อยละร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอยากเปลี่ยนวิทยากรไม่รู้จะหาที่ไหนนะครับ หรือ ทำไมครับผู้เข้าอบรมอยากให้เปลี่ยนวิทยากรครับติดต่อผมได้ครับวิทยากรตัวเงินตัวทองของเชียงรายนะครับความเข้าใจผิดเกี่ยวกับ ธุรกิจหรือการฝึกอบรมนี้ครับวิทยากรค่าตัวแพงจริงๆแล้วค่าใช้จ่ายวิทยากรนะครับจะขึ้นอยู่กับเนื้อหาของการฝึกอบรมจะขึ้นอยู่กับจำนวนผู้เข้าอบรมครับแล้วก็ที่สำคัญค่าใช้จ่ายนี้เรารวบรวมค่าผู้ช่วยวิทยากรนะครับค่าเดินทางและอุปกรณ์ตลอดการสัมมนาครับวิทยากรดีๆต้องอยู่กรุงเทพจริงๆบ้านเราก็มีครับและที่สำคัญบ้านเราเป็นไงครับบรรยายเป็นภาษาพื้นเมืองเข้าถึงง่ายเข้าใจง่ายและที่สำคัญค่าใช้จ่ายเป็นไงครับ ไม่ประหยัดกว่าไม่ต้องเสียค่าเดินทางและที่พักนะครับ การอบรมไปแล้วอบรมไปแล้วไม่เห็นพนักงานใช้อะไรเลยผมเจอคำถามเหมือนทุกๆท่านตอนเรียนปปริญญาโทผมทำ วิจัยเรื่อง transfer of training การถ่ายโอนการเรียนรู้จากการฝึกอบรมถ้าท่านอยากรู้ว่าพนักงานไม่ใช้อะไร one to one ได้ครับและขอเชิญเพื่อนๆไป one to one ครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด จนถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้ผมได้รับความไว้วางใจจากโรงแรมเวียงอินริเวอร์ไซด์ซึ่งจะยกระดับจากโรงแรม สี่ ดาวเป็น ห้า ดาวในการจัดอบรมหลักสูตร Service Design นะครับ Service Mind ไม่เพียงพอแล้วกับยุคปัจจุบันอยากรู้ว่า Service Design เป็นยังไงติดต่อ one to one ได้กับผมทั้ง ห้า วันนี้นะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดขอขอบคุณครับขอบคุณเจ้านักขอบคุณเจ้าหลายขอบคุณบาไดบะมีอย่างฮือขอบคุณครับ
ขอบคุณผู้พรีเซน